ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เติบโตมาจากสายสมาธิภาวนานะครับ แต่ผมเติบโตมาจากสายการขับเคลื่อนกิจกรรมทางสังคมนะครับ ที่มาทำคอร์สนี้เริ่มต้นจากผมเนี่ยสงสัยตัวเองนะครับว่าทำไมผมเรียนมาอย่างหนึ่งแล้วมาทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็จะเป็นไม่ต่างจากผมนะครับ แต่ว่าความต่างก็คือว่า มีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ผมพบจุดเปลี่ยนในชีวิตแล้วฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมมองโลกเปลี่ยนไป แล้วก็เจองานบางอย่างเนี่ยที่คิดว่ามันใช่สำหรับตัวเองนะครับ แล้วทำให้ชีวิตผมเนี่ยมีความสุขนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยผมจึงมาแปลงเป็นคอร์สค้นหางานที่ใช่ เพื่อจะแบ่งปันให้กับหลายคนนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วอยากจะพบความสุขในการทำงาน ผมพบว่างานที่เขาทำเนี่ยไม่มีความสุขนะครับ เบื่องานที่ทำเบื่อเจ้านาย เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อตัวชี้วัด เบื่อแรงกดดัน ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะไป แสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ อยากจะไปเรียนรู้งานใหม่ๆ บางคนก็รู้สึกว่าเห็นเพื่อนเนี่ยนะฮะมีความสุขมากกว่าตัวเอง ก็อยากจะมีความสุขแบบเพื่อนบ้างนะครับ แต่พอถามจริงๆว่าความสุขที่ต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไรเนี่ย หลายคนเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ เมื่อผมเจอสภาวะแบบนี้ผมจึงรู้สึกว่าอยากจะมาแบ่งปันให้กับคนที่สนใจ คนที่สนใจเนี่ยผมพบว่าจะมีอยู่2ประเภท ประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ถึงพร้อม คนที่ถึงพร้อมเนี่ยคือคนที่ เรียกว่าใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยจนถึงทางตัน ได้ทดลองมาหมดทุกอย่างและที่สังคมบอกว่าดีนะครับ แต่ยังรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ชีวิต คนที่ถึงพร้อมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะต้องเสียละ แล้วพร้อมที่จะเดิมพันหมดหน้าตัก อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ไม่ถึงพร้อมนะครับ คนที่ไม่ถึงพร้อมเนี่ยจะมีคำถามในชีวิตมากมายเลย แต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีเหตุผลที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในที่เดิม ไม่อยากจะสูญเสียสิ่งที่สะสมมานะครับ จุดประสงค์ในการทำคอร์สเนี้ยใน 8 EP เนี่ยเราจะเน้นไปที่คนที่ถึงพร้อม หัวใจสำคัญของคอร์สเนี้ยไม่ใช่อยู่ที่สิ่งที่ผมอธิบายทั้งหมด แต่หัวใจสำคัญของคอร์สเนี้ยจะต่างจากคอร์สอื่นตรงที่ว่าคำถามคือทั้งหมดของคอร์สนี้นะครับ ซึ่งคำถามในแต่ละท้าย EP แล้วให้ทุกคนเนี่ยกลับไปทำอันนั้นคือหัวใจสำคัญนะครับ ส่วนคนที่ไม่ถึงพร้อมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยนะฮะมองว่าเป็นคอร์สที่อาจจะมองว่าโลกสวยนะครับ หรืออาจจะดูว่าซาดิสนะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดนะฮะ ทีนี้มาดูต่อว่าทำไมเนี่ยเราจึงต้องรีบค้นหานะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยคงจะรู้สึกไม่ต่างจากผมนะครับว่าไม่ว่าเราจะเรียนสูงแค่ไหนเนี่ยนะครับเรายังรู้สึกเสมอว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่า ท้ายสุดเนี่ย งานที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขได้ เรายังแสวงหางานของเราเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนะครับหลายคนเนี่ยเดินมาในทิศทางนี้นะครับแล้วก็หวังว่า จุดหมายปลายทางเนี่ยเราจะพบงานที่ใช่หรืองานที่มอบความสุขให้กับเรานะครับ แต่ความจริงเนี่ยที่ผมพบก็คือว่า คนส่วนน้อยมากที่ สามารถที่จะค้นพบความสุขในรูปแบบนั้นนะครับ ด้วยจุดเปลี่ยนที่ผมได้เจอมาเนี่ยผมจึงคิดว่าตรงนี้มีความสำคัญมากเพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังอยู่ในโลกของความฝันเรามีความฝันในการเยียวยาและให้ความหวังกับเรานะครับแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในโลกที่ AI เนี่ย ทำงานแทนเราแย่งงานพื้นฐานเราไปเรื่อยๆนะครับหลายอาชีพเนี่ยกำลังถูก disrupt เช่นธนาคารหรือสื่อสิ่งพิมพ์นะครับแล้วก็หลายอาชีพนะฮะกำลังตกงานขณะเดียวกันเนี่ยภาคการศึกษาเนี่ยที่กำลังผลิตคนเข้าไปสู่ตลาดแรงงานเนี่ยก็เป็นระบบการศึกษาแบบเก่าที่ไม่ตอบโจทย์โลกปัจจุบันและอนาคตเราจะพบได้ว่า วันนี้นะครับระบบการศึกษาไทยเนี่ยมีเด็กจบมาเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 3-5 แสนคนเนี่ย น้องๆเหล่านี้นะครับเขามองไม่เห็นอนาคตขณะเดียวกันเนี่ยคนที่อยู่ในตลาดแรงงานก็กำลังตกงาน เมื่อไปถามดูผู้ประกอบการว่าต้องการคนแบบไหนผู้ประกอบการเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนเหมือนกันว่าเขาต้องการคนแบบไหนจริงๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าบางบริษัทเนี่ย ตอนที่เมื่อ ขึ้นโครงการนะครับกำลังจะสร้างกิจการขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เห็นแนวโน้มว่าจะเจ๊งแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีนะมันเปลี่ยนเร็วจริงๆหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่เขาต้องการเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะครับแต่ว่าเขาจะรู้ก็ต่อเมื่อได้ทำงานกับใครบางคนและเขารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่องค์กรเนี่ย หามานานแล้วนะครับแน่นอนครับไม่มีเจ้าของกิจการคนไหนนะครับที่จะปล่อยคนแบบนี้ให้หลุดมือไป หลายคนเนี่ยไม่สามารถทำงานให้เขาเต็มเวลาเนี่ยเขาก็จะหาทางจ้างเช่นเป็นจ็อบ จ้างพาร์ทไทม์หรือให้โปรเจกต์ไปทำเพราะคนเหล่านี้สามารถที่จะตอบโจทย์และทำให้ธุรกิจเขาเนี่ย มีความสำเร็จนะครับ ในโลกของปัจจุบันและอนาคตเนี่ย คนที่จะอยู่ได้ในโลกนี้นะครับจะต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะเจาะจง จะต้องเป็นคนที่เกิดมาเพื่อเป็นบางสิ่งบางอย่าง แล้ว ให้บางสิ่งบางอย่างนี้นะครับเป็นคน กำหนดอนาคต ให้บางสิ่งบางอย่างนี่แหละครับที่จะทำให้ดึงดูดให้กับตลาดแรงงานเนี่ยเข้ามาหาเขา วันนี้เนี่ยเราส่วนใหญ่เนี่ยกำลังรู้สึกว่าถึงทางตัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่เริ่มมองไม่เห็นอนาคต คนทำงานนะครับรู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจ หรือคนที่ตกงานเนี่ยไม่รู้จะไปแสวงหางานใหม่ที่ดีเหมือนเดิมได้อย่างไรนะครับเราเหมือนกับเจอกำแพงหนาที่อยู่ด้านหน้าเราเราไปไม่เป็นนะครับหลายคนเนี่ยใช้วิธีการ ไปทำ แบบทดสอบเพื่อจะค้นหางานที่ใช่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าการทำแบบทดสอบเนี่ยก็ไม่ต่างจากคุณเนี่ยใช้แว่นขยายไปส่องหาสายแร่ที่อยู่ใต้ดินซึ่งไม่มีทางพบครับคุณจะเห็นแค่เม็ดกรวดที่อยู่บนดินแค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณจะ ค้นหางานที่ใช่หรือสายแร่ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยคุณต้องใช้เครื่องตรวจจับโลหะ ถึงจะเจอนะครับ ดังนั้นเนี่ยการค้นหางานที่ใช่ที่ผมจะเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณไม่อาจจะใช้สมองในการค้นหางานที่ใช่หรืองานที่จะทำให้คุณมีความสุขได้เลยครับแต่คุณต้องใช้หัวใจ หัวใจเท่านั้นครับที่จะทำให้คุณรู้ว่างานอะไร ที่มีความสุขบางครั้งงานที่เราหาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลไปหานะครับแต่ว่าอยู่รอบๆตัวคุณ อยู่ในองค์กร ในหน่วยงานในบริษัทที่คุณทำอยู่นั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าคุณมองไม่เห็น เพราะคุณใช้สมองในการค้นหานะครับ ทีนี้ในคอร์สนี้นะครับเราจะให้คุณเนี่ย เปลี่ยนจากโหมดใช้สมองไปสู่โหมดการใช้หัวใจนะครับซึ่งถ้าคุณเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับคุณจะมองโลกด้วยสายตาใหม่ มองงานมองผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยสายตาใหม่นะครับผมมี ความมั่นใจครับว่าอีกไม่นานเกินรอคุณจะค้นพบงานที่ใช่และมอบความสุขให้กับคุณครับ ตัวตนที่แท้เนี่ยผมจะเปรียบเหมือนกับ นกเนี่ยนะฮะที่เกิดมาเขาแค่บินไม่ได้พยายามบิน หรือปลาเนี่ยเกิดมาเขาแค่ว่ายน้ำไม่ได้พยายามว่ายน้ำนะครับเราทุกคนก็เหมือนกันเรามีตัวตนที่แท้ที่เผยตัวและเราจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่เฉพาะเจาะจง ไม่น้อยกว่าไม่มากกว่าที่เราเป็นนะครับแต่ว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนเพราะตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ย สามารถเป็นได้ เหมือนกับคนอื่นไม่สามารถเป็นอย่างที่เราเป็นได้ไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยความขัดแย้งเนี่ยวันนี้มันมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับที่เรารู้สึกว่าภายในตัวเราเนี่ยมันเกิดการเรียกร้องบางอย่างให้ตัวตนเราเผยตัวนะครับผมยกตัวอย่างผมเองก็เหมือนกัน ผมเรียนมาผมก็คิดว่าผมต้องทำได้เหมือนกับที่เรียนมานะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมได้พบว่าผมเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อทำสเปะสปะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่ผมเกิดมาเนี่ยเพื่อทำสิ่งที่ผมรักสิ่งที่ผมรักที่สุดคือการจัดประชุม ท่ามกลางตัวผมกับ การจัดประชุมเนี่ย มันเกิดคุณสมบัติใหม่ขึ้นมา และคุณสมบัติใหม่ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คืองานที่ใช่ ห้องประชุมมันคือชีวิตและก็ลมหายใจของผม ผมมีความสุขนะครับที่ได้อยู่กับ งานที่ผมรัก นะครับมีความสุขที่ได้อยู่กับงานที่ใช่สำหรับผม มันมีกลิ่น ของความสุขนะฮะที่อบอวลเสมอนะครับเมื่อผมนึกถึงแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ผมได้ทำลงไปนะครับผมประเมินความสำเร็จในแบบผมเอง ผมมีชีวิตในแบบผมเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยนะครับได้ ใช้หัวใจ เพื่อจะไปตามหาสิ่งที่คุณรักนะครับและท่ามกลางระหว่างตัวคุณกับสิ่งที่คุณรักเนี่ยมันจะเกิดคุณสมบัติใหม่ที่เรียกว่างานที่ใช่ และวันหนึ่งที่คุณเจองานที่ใช่คุณจะรู้ว่า คุณค่าของตัวคุณ และสิ่งที่คุณค้นพบ มันจะมีประโยชน์และมีความสำคัญกับโลกนี้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ตอนเราเกิดมาเนี่ยนะครับ นักบวชเนี่ยเข้าถึงตัวเราก่อนพ่อแม่เราซะอีกนะครับพอเราจำความได้เนี่ยเรารู้แล้วครับว่าเรานับถือศาสนาไหน เรารู้ขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตปฏิบัติต่างๆได้ด้วยตนเองไม่ต้องมีใครมาสอนนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับมันกลายเป็นความเชื่อมันกลายเป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นของเราขึ้นมา ตอนเราเข้าโรงเรียนนะครับ เด็กทุกคนเนี่ยร้องไห้นะฮะไม่อยากจะไปเรียนแต่ท้ายสุดเนี่ยเราก็หยุดร้องไห้และเราก็เรียน เหมือนกับเพื่อนๆเรานะครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง ในสมัยที่ผมรับราชการอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ไปพักแรมเนี่ยกับเพื่อนผมที่ทำงานที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่ลำปางเนี่ย ปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยผมได้ยินเสียงลูกช้างร้องโหยหวน ผมก็ให้เพื่อนเนี่ยพาไปดูนะครับ ก็พบว่าลูกช้างเนี่ยตัวเล็กๆนี่นะครับมีโซ่ตรวนเส้นใหญ่ ที่ล่ามกับข้อเท้าเขาไว้นะฮะแล้วก็ไปผูกกับต้นไม้ต้นใหญ่ผมก็ถามว่าทำทำไม เพื่อนก็บอกว่าเขาเนี่ยจะปล่อยให้ลูกช้างร้องเนี่ยนะครับจนกว่ามันจะเชื่อง จนกว่ามันจะเชื่อว่าไม่ว่า ช้างเนี่ยนะฮะจะถูกมัดกับอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่เอาชนะได้นะครับ สิ่งนี้นะฮะเกิดขึ้นกับเราทุกคน ตอนเราเรียนหนังสือเนี่ยนะครับ เราทุกคนเนี่ยปฏิบัติเหมือนกัน จนเราไม่รู้เนี่ยว่าเราเก่งอะไร ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งนะครับ ในป่าแห่งหนึ่งเนี่ยมีบรรดาสัตว์น้อยใหญ่มาประชุมกันเพื่ออยากให้รุ่นลูกเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่ารุ่นของตนเองนะครับ สิงโตก็บอกว่าถ้าจะให้ลูกของสัตว์ในป่าเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยจะต้องกินเนื้อได้ วัวป่าก็บอกว่าต้องกินหญ้าได้ ปลาก็บอกว่าต้องว่ายน้ำนกก็บอกว่าต้องบิน ลิงก็บอกว่าต้องปีนต้นไม้นะครับ ก็มีการ ถกเถียงกันนะครับท้ายสุดก็มีนกฮูกนะครับซึ่งเป็นผู้เฒ่าประจำป่าก็บอกว่าอย่าเถียงกันเลย ฉะนั้นเนี่ยเราออกกฎละกัน ให้ลูกของสัตว์ทั้งป่าเนี่ยนะครับ มาฝึกนะครับเพื่อจะทำได้ทุกอย่าง นี่คือระบบการศึกษาของเราครับ พอเราเข้าโรงเรียนเนี่ยนะครับเราก็ลืมไปแล้วแหละ ว่าเรา ตัวตนที่แท้ของเราคืออะไร เราฝึกทุกอย่างนะครับเพื่อจะเป็นทุกอย่าง เราไม่รู้หรอกครับว่าเราเป็นปลาหรือเป็นนกนะครับหรือเป็นลิงหรือเป็นอะไรที่มีความสามารถเฉพาะ เกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนั้นนะครับแต่เราทำได้ทุกอย่าง คุณลองนึกดูสิครับ ถ้าปลามาปีนต้นไม้จะเป็นปลาที่ตลกแค่ไหน ถ้านกเนี่ยนะฮะไปว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นนกตลกแค่ไหนนะครับแต่สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับเราทุกคน นี่แหละครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความทุกข์ไม่สบายใจแล้วพยายามแสวงหางานที่ใช่ วันนี้เนี่ย เราเนี่ยได้ย้ายศูนย์กลางชีวิตของเรานะครับจากตัวตน ที่แท้ไปอยู่ตัวตนที่ถูกสร้างขึ้น ย้ายศูนย์กลางชีวิตจากความจริงไปอยู่ที่ความเชื่อ วันนี้เรา สามารถเนี่ย รู้ได้เอง ว่าโลกเนี่ยต้องการอะไรจากเรา โลกอยากจะเห็นเราเป็นแบบไหนนะครับเราจะดัดปั้นตัวเองอย่างที่โลกอยากที่จะเห็นเรานะครับ ถ้าเราดัดปั้นตัวเองเนี่ย ไม่ได้ อย่างที่โลกอยากจะเห็นเราก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อเอื้อให้เรา ดัดปั้นตัวเองเพื่อให้เป็นอย่างที่โลกอยากเห็นเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราเป็นอย่างที่โลกอยากเห็นมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีคุณค่าเราก็จะได้รับความยอมรับและเราคิดว่าถ้าเราได้รับความยอมรับมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่เป็นความจริงในโลกของตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น2โลกย่อยๆ โลกที่อยู่ที่บ้านกับโลกที่อยู่ในสังคมใหญ่เนี่ยจะเป็นโลกของความดี เรารู้ครับว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร ที่จะเป็นคนดีของพ่อแม่ที่จะเป็นคนดีของคนในครอบครัว เราอยู่ในสังคมใหญ่เรารู้ครับว่าสังคมเนี่ยต้องการให้เราเป็นคนดีแบบไหนอย่างไรไม่ต้องมีใครสอนครับเราสามารถที่จะดัดปั้นตัวเองได้ ขณะเดียวกันเมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนเราอยู่ในที่ทำงาน เราอยู่ในโลกของคนเก่งเรารู้ได้เองครับว่าจะต้องฝึกทักษะอะไรเพื่อจะไปเป็นคนเก่งเพื่อจะให้เพื่อนร่วมงานเพื่อจะให้หัวหน้างาน เพื่อจะให้ลูกค้าเพื่อจะให้เจ้านายเนี่ยเขายอมรับเราว่าเราเป็นคนเก่ง วันนี้ เราเนี่ย ทุกคนเนี่ยจึงตกอยู่ในความทุกข์เดียวกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อยู่ที่ตัวปัญหา แต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่เราไม่รู้ว่าปัญหาที่เราเผชิญ คืออะไร ดังนั้นเนี่ยเราจึงโทษตัวเอง ปักปำตัวเอง หรือไม่ก็โทษคนอื่นที่ทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์ แต่เราไม่ได้หันมาโฟกัสตัวเอง แล้วให้ศักยภาพตัวเองมันเบ่งบาน ผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่ง ของวิกเตอร์แฟรงเคิลนะครับ เป็นจิตแพทย์ชาวยิว ในสมัย นาซีนะครับ เขาเนี่ยถูกทหารของฮิตเลอร์เนี่ยนะฮะ จับไปที่ค่ายกักกันนะครับ แล้ว เขาเนี่ยได้พบว่าคนที่อยู่ในค่ายกักกันเชลยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่ตายเนี่ย ไม่ได้ตายเพราะทหารนาซีฆ่านะครับ แต่ตายเพราะตรอมใจตาย เพราะการที่เขาพยายามโทษว่าสังคมมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ และสลับกับการปักปำตัวเอง แต่วิกเตอร์แฟรงเคิลเนี่ยเขาหันมาโฟกัสตัวเอง อยู่กับตัวเอง พอใจกับตัวเองนะครับ เขาจึง รอดมาได้ วันนี้คุณมีทางเลือก2ทาง คือ 1. คุณโทษโลก สลับกับการปักปำตัวเอง 2. คุณหันมาโฟกัสตัวเอง วันนี้ครับเรามีปัจจัยทุกอย่าง ภายในตัวเนี่ยพร้อมแล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีปัจจัยภายนอกเนี่ยที่พร้อมแล้วเช่นกัน ขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้นแหละครับว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ ท่ามกลางความโชคร้ายที่สุดเนี่ย มันก็กลายเป็นยุคที่โชคดีที่สุดเช่นกัน วันนี้ เป็นยุคที่ฤดูกาลของดอกไม้จะเบ่งบาน ผมเชื่อครับว่าเมื่อถึงฤดูกาลดอกไม้มันจะเบ่งบานด้วยตัวมันเอง วันนี้ปัจจัยภายในตัวคุณมีความเพียบพร้อม ตรงที่ว่า คุณเนี่ยเลิกดิ้นรน คุณหมดความเชื่อในสิ่งที่เคยยึดถือ ในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยภายนอก ก็เพียบพร้อมเช่นกัน วันนี้เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนามาถึงจุดที่เราเนี่ยทุกคนสามารถสร้างงาน จากทักษะภายในที่เรามี เราสามารถหารายได้ได้เองได้หลายช่องทาง เราสามารถที่จะทำธุรกิจธุรกรรมได้ด้วยตัวเอง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าการค้นหางานที่ใช่เนี่ย เป็นสิ่งที่ยาก แต่ความยากก็คือความเชื่อที่บดบังเราและนำพาเรา ไปสู่ความยุ่งยากต่างหากล่ะครับ หน้าที่ของคอร์สนี้ ก็คือการปลดปล่อยให้ชีวิตของคุณทำหน้าที่ของคุณเอง อย่างที่มันควรจะเป็น ตัวตนที่ ถูกสร้างขึ้นเนี่ย เปรียบกับเมล็ดพันธุ์ ตัวตนที่แท้เนี่ยเหมือนกับต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดพันธุ์นะครับ ความหมายคือว่าถ้าเราอยู่ในสภาวะที่มันเหมาะเหม็งนะครับ ชีวิตเราเนี่ยก็สามารถที่จะ งอกหรือเผยตัวได้นะครับคอร์สนี้ก็เช่นกันเพื่อจะสร้างสภาวะที่เหมาะเหม็งให้กับเราทุกคนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยมี2ทางเลือกนะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีเมล็ดพันธุ์2เมล็ดเนี่ยนะครับที่ พร้อมที่จะงอก เมล็ดพันธุ์เมล็ดแรกเนี่ยนะครับเขาก็ แตกรากลงไปในพื้นดินแล้วก็ชูยอดเนี่ยขึ้นมาบนอากาศนะครับแต่เมล็ดพันธุ์เมล็ดที่2เนี่ยนะครับ ไม่กล้างอก ไม่กล้า จะ แตกรากเนี่ยไปในพื้นดิน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยนะฮะจะมีหนอนมากัด และไม่กล้าชูยอดเนี่ยขึ้นไปบนอากาศนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเจอแดดแล้วเนี่ยผิวจะแสบ ท้ายสุดเนี่ยนะฮะก็มี ไก่เนี่ยนะครับเดินมาคุ้ยเขี่ยหากิน แล้วก็จิกเมล็ดที่2เนี่ยไปกิน ผมกำลังจะบอกว่าถ้าหากวันนี้ถ้าคุณไม่ งอกหรือไม่เผยตัว หรือไม่ค้นหางานที่ใช่นะครับ คุณจะถูก กลืนหายไป ในคลื่นมนุษย์เหมือนกับเมล็ดที่2ครับ การค้นหางานที่ใช่เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นเหมือนกับสุนัขหรือแมวที่เขาหลงทางนะครับเขาสามารถที่จะหาทางกลับบ้านได้ตัวเองเราก็เช่นเดียวกัน เราเนี่ย ทุกวันนี้เราเปรียบกับคนหลงทางที่อยู่นอกเส้นทางชีวิตของเราเอง เราเนี่ยสามารถที่จะหาทางกลับสู่ชีวิตของตัวเราเองได้ สิ่งที่เราจะใช้ในการกำหนดทิศทางในการกลับสู่ชีวิตของตัวเราเอง ก็คือหัวใจของเรานั่นแหละครับ ทักษะภายนอกที่ถูกฝึกฝนจากตัวตนที่ถูกสร้างขึ้น ไม่ตอบโจทย์ในโลกใหม่แล้วครับ วันนี้ ผมอยากให้คุณหันมาค้นหาทักษะที่อยู่ภายในตัวคุณเอง จากตัวตนที่แท้ สิ่งนี้แหละครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะอยู่ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้ และโลกเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่คุณยิ่งมีโอกาสได้ใช้การเปลี่ยนแปลงนั้นเอื้อให้คุณได้ใช้ศักยภาพและมีความสุขมากขึ้นไป แต่หากคุณไม่ใช้ไม่ค้นหานะครับโลกจะลืมคุณภายในเวลารวดเร็ว